ยืดเคราติน 999 บาททุกความยาวของเส้นผม
อ่ะ slow motion
ไม่ว่าผมคุณจะหนาขนาดไหนยาวขนาดไหนพี่หนิงก็ยืด
อ๋อ
ราคาเดียวไม่มีบวกเลยนะคะ
ผมประผมเหรอเนี้ย
เต็มที่เลย
999 บาทดูสิคะ ลูกค้าผมทั้งยาวทั้งหนาก็ราคานี้นะคะ
อ่ะไหนดู
สุดๆแล้วนะคะลด 50% ทุกรายการเลยนะคะ
พอ
คนไหนที่อยากยืดผมกับพี่หนิงมาเลยนะคะอันนี้ก็คือการลงน้ำยายืดนะคะ
อันนี้คือการลงน้ำยายืดนะคะเราต้องเว้นโคนนะคะ
เราจะรูดมาสุดปลายเว้นโคนนะคะดูเห็นไหมการหนีบเส้นผมของพี่หนิง
นะคะแรงดีนะคะลูกค้าร้านพี่หนิง
ลูกน้องพี่หนิงนะคะ มีการหนีบดึงดึงดึงสุดพลังแรงม้านะคะ แรงแรงแรงอะไรดีนะ แรงช้างนะคะนะทุกขั้นตอนเราจะใช้ทรีทเมนต์อิมานะคะ
เออได้ละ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 
ทั้งหมักทั้งอบไอ้น้ำนะคะ ถ้าอบไอ้น้ำด้วยทรีทเมนต์อิมาเห็นไหม
โอเคสวย
จะได้ความเงานะคะ เงาวิบวิบวับวับสะท้อนแสงเลย พี่หนิงบอกแล้วไงสูตรร้านพี่หนิงนะคะ จะผสมทรีทเมนต์อิมากับน้ำยายืดตัวโกกแล้วจะให้ดีนะ
อ๋อ ผมนะ โอเค
จะบอกให้นะ เคล็ดลับขั้นตอนสุดยอดไม่รู้จะสุดยอดยังไงนะคะ
พอ
ก็คือการอบไอ้น้ำนะคะ อบไอ้น้ำด้วยทรีทเมนต์อิมา
พอ
แล้วก็ใช้เซรั่มบำรุงเส้นผมไดเงามากๆเวอร์เวอร์ฉ่ำๆ999 บาท จบจ้ะ